สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณดาด้ามาพร้อมกับประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับคุณดาด้า ช่วงที่ลูกเนี่ยมีอาการผิดปกติร้องไห้ในยามค่ำคืนหาสาเหตุไม่ได้ครับจนต้องไปหา หลวงลุงปัดเป่าให้กับน้องเนี่ย เหตุการณ์ย้อนกลับไปประมาณสักสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาครับคุณดาด้ามาพร้อมกับเรื่องของช่วยด้วยลูกร้อง มาติดตามฟัง เรื่องนี้เป็นสายที่สี่กันเลยครับสวัสดีครับคุณดาด้า
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณดาด้าตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
แจ้งวัฒนะค่ะ
อยู่แถวแถวแจ้งวัฒนะเอ๊ะเราเคยคุยกันแล้วหรือยังนะ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
เอ่อมีสลับกันค่ะส่วนใหญ่จะเป็นย้อนหลังมากกว่าค่ะ
แล้วแต่ความสะดวกนะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับคุณดาด้าครับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันย้อนกลับไปประมาณสักสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยลูกมีอาการร้อง จนไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องไปให้หลวงลุงเนี่ยปัดเป่าให้
ใช่ค่ะ
เออมันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้เชิญเลยฮะคุณดาด้า
ก็ต้องขอเท้าความก่อนว่าด้าเนี่ยเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ครับ
บ้านของด้าเนี่ยอยู่ในอำเภอที่ห่างไกลจากตัวเมืองค่อนข้างไกลพอสมควร
ครับ
ทีนี้เอ่อเส้นทางที่ไปบ้านเนี่ยมันก็เป็นถนนลาดยางค่ะพี่แจ๊คแต่สองข้างทางเนี่ยเป็นป่าหมดเลย
ครับ
ก็คือยังความเจริญยังเข้าไม่ถึงอะค่ะ
อืม
ใช่ทีนี้เอ่อตอนนั้นเนี่ยลูกของด้าเนี่ยอายุประมาณขวบกว่าๆเกือบสองขวบแล้วค่ะ
ครับ
ก็เริ่มพูดเป็นคำได้หลายคำแล้ว
อืม
ปกติตอนเย็นของทุกวันนะคะคุณตาคุณยายจะพาน้องนั่งรถเที่ยวเล่น
ครับ
เอ่อจากบ้านด้าไปบ้านคุณลุงเนี่ยห่างกันประมาณ สองถึงสาม กิโล
อืม
ทุกวันที่จะพาลูกออกไปเนี่ยเอ่อคุณตาคุณยายเนี่ยจะให้เอา ก้นหม้อค่ะพี่แจ๊คคือคนโบราณเขาจะถือว่าให้เอาก้นหม้อที่เป็นดำๆมาป้ายหน้าผากเด็ก
ครับ อืม ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้มีอะไรติดตาม
อืมอืม
ทีนี้วันนั้นน่ะ คุณยายลืมค่ะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาก้นหม้อเนี่ยทาที่หน้าผากน้อง
อืม
ค่ะ ก็คุณยายก็พาน้องไปบ้านคุณลุงตามปกติค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ กลับมาถึงบ้านก็ประมาณทุ่มกว่าๆค่ะเกือบสองทุ่ม
อืม
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าบ้านของด้าเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
บ้านที่เอ่อตามชนบทเนี่ย ก็จะเป็นบ้านแล้วก็จะมีโรงจอดรถใช่ไหมคะ
อืม
หน้าต่างบ้านเนี่ยก็จะเป็นลูกกรงที่มันเป็นซี่ซี่ลูกกรง เป็นตะแกรงอะค่ะ
ครับ
ที่เราสามารถมองทะลุออกไปข้างนอกได้
อืมอืม
เป็นหน้าต่างบานไม้
ครับ
ทีนี้จังหวะที่ ด้าอาบน้ำเสร็จแล้วด้าเปิดประตูเข้าห้องมา ก็มองไปที่ตรงหน้าต่างอะค่ะ
อืม
ด้าเห็นเป็นคนเดินผ่านหน้าต่าง
อืม
ลักษณะที่ด้าเห็นอะเป็นช่วงต้นแขนกับช่วงบ่า
อืม
เห็นเป็นคนร่างเล็กผิวคล้ำ
ครับ
แล้วก็ ใส่เสื้อสีส้มลายดอก
อา
ตอนนั้นก็ยังบอกกับแฟนว่าเอ้ยรีบแต่งตัวดีกว่าเดี๋ยวน้องชายจะมา
ๆครับ
แหะแกล้งที่หน้าต่าง
อืม
ก็เลยไม่ได้คิดอะไรพอแต่งตัวเสร็จก็เปิดประตูห้องออกมาพอเปิดประตูห้องปุ๊บก็ถามแม่ว่า
ครับ
แม่ น้องอยู่ไหน
อืม
แม่ก็บอกน้องมันอยู่ในห้องไง
อืม
ก็จังหวะเดียวกันที่น้องเปิดประตูห้องออกมาพอดีค่ะ
ครับ
ก็เลยถามอ้าวไม่ได้ออกไปข้างนอกหรอ
อืม
น้องก็บอกว่าไม่ได้ไปผมอยู่ในห้องตลอด
ครับ
ก็เลยหันไปทหาแม่แม่ก็เลยบอกว่าเห็นอะไรกลางค่ำกลางคืนอย่าทักทักทำไม
อา อา อา
ก็เลยแบบตอนนั้นอะใจคิดว่าเป็นน้องชายเพราะลักษณะหุ่นเนี่ยคล้ายๆกับน้องชายอะค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะเป็นเป็นอะไรที่มันมองไม่เห็น
อืมๆ
สักพักเดียวค่ะพี่แจ๊คประมาณสิบห้านาทีได้ไม่ถึงยี่สิบนาทีหรอก
ครับ
ลูกสาวด้าที่นอนอยู่ติดกับหน้าต่างบานที่ด้าเห็นนะคะ
อา
ก็ร้องวีดขึ้นมา
อา
เหมือนกลัวอะไรสักอย่าง ด้าก็แบบพยายามทำทุกทางก็คือโอบลูกกอดลูก
ครับ
ผลัดกันอุ้มกับทุกคนในบ้านก็ยังไม่ไม่ไม่หยุดอะค่ะ
อืมอืม
จนกระทั่ง คุณตาเริ่มสังเกตว่า มันไม่ปกติแล้ว
ครับ
คือร้องแล้วหวาดหวาดกลัวตลอดเลยแล้วน้องอะชี้ไปตรงที่หน้าต่าง
อืม
แล้วก็พูดว่ากลัว
ครับ
คุณตาเลยบอกว่า ไปขึ้นรถไม่ปกติแล้ว
อืม
ก็เลยรีบพาน้องอะจะไปขึ้นรถ
ครับ
ระหว่างที่เราจะไปขึ้นรถอะค่ะพี่แจ๊ค มันจะเป็นโรงจอดรถซึ่งมันยังเห็นหน้าต่างห้องตรงนั้นอยู่
อืม ครับ
เออ น้องอะ ก็ร้องตลอดแล้วชี้ไปที่หน้าต่างว่ากลัว
อืม
กลัวหนูกลัว คุณตาก็เลยรีบรีบพาขึ้นรถแล้วก็ขับรถไปที่วัด
ครับ
ซึ่งห่างกันประมาณ สี่ถึงห้า กิโลอะค่ะ
อืมอืม
ระหว่างทางเนี่ยลูกด้าร้องตลอดเลย
อืม
ร้องแบบกรีด หวาดกลัวตลอดเวลา
ครับ
ด้าก็แบบ เอ๊ะจะทำยังไงดี พอเลี้ยวรถเข้ากำแพงวัดอะค่ะเป็นเขตวัดอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
หมาตั้งแต่หน้าประตูวัดอะหอนตลอดทางเลยค่ะ
อาๆ
หอนรับรถเราที่เลี้ยวเข้าไปอะค่ะ
ครับ
ก็วิ่งตรงไปจนถึงกุฏิของหลวงลุง
อืม
หลวงลุงเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้ก็เข้าไปถึงกุฏิท่าน พอลงจากรถแล้วเข้าไปในกุฏิอะ ท่านก็พูดขึ้นมาว่า ไปทำให้เด็กตกใจทำไม
อืม
มาอยู่กับอาตมานี่
ครับ
แล้วหลวงลุงก็เดินไปที่พระประธานองค์ใหญ่อะค่ะ
อา
ไปหยิบเทียนแท่งสีขาวมาหนึ่งเล่ม
ๆครับ
แล้วท่านก็เดินมาแล้วท่านก็เหมือนพึมพำอะไรเหมือนพูดอะไรสักอย่างอะค่ะ
อืม
แล้วท่านก็เอาเทียนเล่มสีขาวเนี่ยเอาก้นก้นตูดก้นเทียนอะค่ะ มาวนที่หน้าผาก
ครับ
แล้วท่านก็แตะหน้าผากอะไปที่หัวลูกดา
อืม
เอ่อก้นเทียนน่ะนะคะแตะเข้าไปที่หน้าผาก
ครับ
จากเด็กที่ร้องอยู่อะค่ะพี่แจ็คสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนปิดสวิตช์เลยอะค่ะ
อืม
หยุดร้องทันทีเลย แล้วก็หลับ
ครับ
ก็เลยแบบ เกิดอะไรขึ้น
อืม
พอน้องหลับก็เลยคุณยายก็เลยเอาน้องไปอุ้มแล้วคุณยายก็ถามว่า เกิดจากอะไร
ครับ
หลวงลุงก็บอกว่า เมื่อตอนเย็นโยมไปไหนมาหรือเปล่า
อืม
ค่ะแม่ก็เลยบอกว่าก็ขับรถจากบ้านแล้วก็ไปบ้านพี่ชายตรงเนี้ย
ครับ
เขาบอกว่า เอ่อวิญญาณ เนี้ยโดนยิงตาย
อืม
อยู่ที่ทางสามแพร่ง
อืม
แล้วเขาเกาะโยม ไปก็คือเกาะแม่ค่ะ
อืม ครับ
เกาะบ่าแม่ไป แม่ก็เลยบอก เอ๊ะแต่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอยู่ๆจะมาเกาะไปได้ยังไง
เออ เออ
เขาก็เลยบอกว่าเหมือนกับว่ามีเด็กแล้วน้องอ่ะจิตจิตบริสุทธิ์ไงคะ
อ
แล้วเขาอ่ะก็เกาะ
ื ม
ตามคุณยายไปโดยที่คุณยายไม่รู้ตัว
คือใช้น้องเนี่ย อาจจะเป็นสื่อเพราะว่าน้องเนี่ยจิตบริสุทธิ์
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนผ้าขาวอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออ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 
แล้วทีนี้มันยังไม่จบแค่นั้นก็คือหลวงลุงก็บอกว่าคนนี้โดนยิงตายเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
เออเออ ครับ
แต่เขาโดนยิงตายเนี่ย คนที่ยิงเขาอ่ะเอาไม้จิ้มฟันอ่ะ ยัดใส่ซอกฟันไว้
อืม
เพื่อไม่ให้เขาบอกว่าใครเป็นคนยิง
เหมือนเป็นทำพิธีปิดปากอย่างเงี้ยเหรอเอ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 อ
เป็นการสะกด ใช่ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค ก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ
เออ
คุณตาค่ะก็เลยมานั่งนึกย้อน
ครับ
เขาบอกเออใช่มันเคยมีคนถูกยิงตาย
อืม
ตรงนี้แต่ไม่ไม่คุณตาไม่เคยทราบว่าเป็นรูปร่างแบบไหน
ครับ
แล้วอยู่ๆอ่ะหลวงลุงก็พูดขึ้นมาว่า คนที่เจอเนี่ยใส่เสื้อสีส้มลายดอกร่างเล็กผิวคล้ำใช่ไหม
อืม
คือด้าก็งงแล้วก็หันไปมองหน้ากับแม่ว่า
อืม
เรายังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
ครับ
ทำไมหลวงลุงถึงพูดได้ถูกกับที่เรามองเห็น
อืมอืม
ค่ะ แล้วด้าก็เลยบอกว่า แล้วแบบนี้เขาจะตามอีกไหมหมายถึงเขาจะตามเรากลับไปอีกไหม
อ่า อ่า
หลวงลุงก็บอกว่า ไม่หรอกเขาอยู่กับอาตมาที่นี่แหละ
อ่า
แล้วก็คือท่านน่ะก็เอาเทียนสีขาวอะค่ะไปวางไว้ข้างๆตัวแล้วท่านก็พูดว่าอยู่กับอาตมาที่นี่นะ
อ่า ครับ
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องตามเขาไปแล้ว
ครับ
ค่ะ ก็เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม คือหมายถึงว่าอยู่ๆอื้อหือ ตามกันมาง่ายๆตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ดวงตกหรือเปล่าอ๋อ เพราะมีหลาน
ใช่ค่ะ
อืม ทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับจูนติดได้ง่ายๆก็เหมือนกับว่าเด็กเนี่ยจิตบริสุทธิ์และสามารถสื่อกับสิ่งพวกนี้ได้
ทีนี้มันก็เลย ใช่ด้าต้องเท้าความก่อนว่าตอนที่ด้าท้องน้องอ่ะ
อืม
ด้าจะต้องอยู่บ้านคนเดียว
อืมอืม
แล้วช่วงที่ด้าอยู่บ้านคนเดียวอ่ะด้าเห็นเจ้าที่ในบ้านประจำเลยตอนท้องน้องอ่ะ
ครับ ครับ
มันเหมือนเป็นการเปิดมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
อืม อืมอืม
ว่าเราสามารถมองเห็นอะไรพวกนี้ได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งเสมอไปนะคะพี่แจ๊ค
ครับ อืมอืม เหมือนมันจะมาเป็น เป็นจังหวะของมันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ เรื่องพวกนี้นะคือ อืมมันก็เป็นเรื่องของเซนส์ส่วนเด็กเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่เซนส์ เด็กเนี่ยอย่างที่เรารู้กันแหละครับว่าอ๋อจิตเขามันเปิดง่ายไง สิ่งพวกนี้จะสามารถทำให้เขาเห็นแต่เด็กเนี่ยเขาจะแสดงออกได้อย่างเดียวคือการร้อง
ใช่ค่ะ
เออถ้ารู้สึกเหมือนแบบอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอะไรก็แล้วแต่เขาจะเขาจะร้องอย่างเดียวบางที
ใช่ค่ะ
การร้องไม่มีสาเหตุของเขาอ่ะ คุณพ่อคุณแม่บางคนก็จะพะวงว่าเฮ้ย ลูกฉันเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ถ้าเป็นตามความเชื่อของคนโบราณโบราณว่าเนี่ยเหมือนกับมี
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้คอยมากวนน้องทำให้น้องเนี่ย ร้องไห้อยู่บ่อยๆแต่ถึงช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งอะครับเดี๋ยวก็จะหายไปเอง
ใช่ค่ะ
แต่
ใช่ค่ะ
เรื่องที่คุณดาด้าเล่าเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไงเหมือนกับว่าเขาเกาะตามมา เออเพื่อที่จะอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ถ้าไม่ใช่หลวงลุงช่วยนะก็ไม่รู้เหมือนกับว่าเรื่องนี้จะจบแบบไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าน้องร้องไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแล้วร้องหวาดกลัวตลอดตัวร้องจนตัวสั่นนะคะพี่แจ๊ค
อืม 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 เออ นะฮะ ดียังมียังมีหลวงลุงคอยคอยช่วยอยู่ โอเคคุณดาด้านั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะช่วยด้วยลูกร้อง
ใช่ค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากๆคุณดาด้าที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ